สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ เราคุยกันมาสองตอน เกี่ยวกับเรื่องของ การครอบครองอาวุธปืนซึ่งวันนี้ถ้าเรามาพูดถึง ปัญหาภาระ ของสังคมไทย เราคงจะบอกได้นะครับว่ากว่าครึ่งหนึ่งนั้น มี ที่มาจากอาวุธปืน ผมยังเชื่อครับท่านผู้ชมครับว่า ถ้าเกิดว่าประเทศไทยนั้นมีการยกเลิกไม่ให้คนไทยครอบครองอาวุธปืนเช่นอย่างกับ ในประเทศอื่นๆผมเชื่อนะครับว่าอาชญากรรม ต่างๆของเรานั้นน่าจะลดลงไปหลายเท่าเลยทีเดียว วันนี้ สิ่งที่เป็นปัจจัย ทำให้ประเทศไทย มีปัญหาก็เป็นเพราะว่าอาวุธปืนนั่นเอง ในช่วงที่ผม นั่งรถคาราวานผ่านประเทศจีนสามปีนะครับ ผมอยู่ประเทศจีนอยู่ประมาณ แปดถึงเก้า เดือนนั้น ผมไม่เคยมีปัญหาใดๆ ที่เกิดขึ้นในประเทศจีนเลย เพราะว่าผมเชื่อว่าสิ่งเหล่านั้นก็เป็นเพราะ อาวุธปืนในประเทศจีนนั้น ไม่ให้กับคน หรือประชาชนทั่วไปครอบครองนั่นเอง แม้กระทั่งในประเทศเวียดนาม ในประเทศลาว สิ่งเหล่านี้รัฐบาลไม่อนุญาตให้ครอบครองอาวุธปืน ฉะนั้นคาราวานของผมนั้นแต่เดิมทีปีแรกนั้น ผมยังมีหน่วยรอปอภอไป แต่ตอนหลังมานั้นผมไม่เคยมีหน่วยรอปอภอ จากประเทศไทยไปกับรถเลยเพราะว่ากลายเป็นว่าประเทศต่างๆที่ผมผ่านมานั้น เขาไม่อนุญาตให้ครอบครองปืน สรุปกันง่ายๆแหละครับท่านผู้ชมครับว่าปัญหาของประเทศไทยที่เกิดในทุกวันนี้ เพราะว่าเราปล่อยให้ผู้คนนั้นครอบครองอาวุธปืน คนเหล่านั้นเมื่อมีอาวุธปืนแล้วก็มักจะใช้อาวุธปืนไปในทางผิดฉะนั้นวันนี้ ถ้าเกิด ประเทศไทยเราสามารถที่จะควบคุมเป็นขั้นเป็นตอนนั้นก็คือว่า หนึ่งครับ ใครก็แล้วแต่ที่พกอาวุธปืนอยู่ในที่สาธารณะนั้น วันนี้ถือว่าผิดกฎหมายอย่างร้ายแรง อันที่สองครับคนที่อยู่ในเมืองนั้นถ้าจะซื้อ ปืนนั้นไม่ควรอนุญาตให้เพราะว่าไม่มีความจำเป็น ในการที่จะ ใช้ปืนในเมือง และที่สำคัญอันที่สามครับ ใครก็แล้วแต่ที่จะขออนุญาต ใบอนุญาตทะเบียนปืนใหม่นั้นจะต้องมีเหตุผล จะต้องมีความจำเป็น มิฉะนั้นไม่ควรที่จะขายปืนให้อย่างทุกวันนี้ ที่เรากำลังกระทำกัน เพราะว่าตรงนั้นนะครับเป็นบ่อเกิดแห่งปัญหาอาชญากรรม ปัญหาความไม่สงบ ในสังคมบ้านเรานั่นเองขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมรายการของเราสวัสดีครับ